สวัสดีครับทุกคนผมฟิล์มนะครับผม
โฟกัสเองจ้า
วันนี้นะครับผมเราสองคนมาอยู่กันที่ Drive to เอ ที วี Adventure เขาเขียว วันนี้นะครับเราจะมาขับ เอ ที วี กันนะครับผมทุกคน
ใช่ค่ะทุกคนนี่นะคะก็คือ เอ ที วี นะคะ
ซึ่งเรานะครับเคยขับไปแล้วใช่ไหมตรงบนเขาแต่ว่าครั้งนี้เราจะมาขับแบบจริงจังบอกเลยนะว่าวันนี้ต้องมันอย่างแน่นอนนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะทุกคนตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นไหมโฟกัส ฟิล์มก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับวันนี้ฟิล์มจะขับแบบว่าให้แบบมันไปเลย
มันเลยเหรอ
ใช่แต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาโฟกัสอยากเข้าไปหรือยัง
โอ้ย พร้อมแล้วค่ะโฟกัสพร้อมมากเลยค่ะตอนนี้
ฟิล์มก็อยากจะเข้าไปแล้วนะครับผมและทีมงานหลังกล้องก็อยากเข้าไปแล้วแล้วคนดูก็อยากเข้าไปแล้วใช่ไหมใช่แล้วก็คนที่อยู่ข้างๆคนดูอีกคนก็อยากไป
พร้อมแล้วนะ
งั้นเราไปกันเลยดีกว่า
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะออกรถนะคะทุกคน
โอเค นะเลย อ่า ใช่เขาจะพาเราขึ้นเขากันนะครับเราจะลุยเขาลุยป่ากันนะครับพร้อมไหม
ใช่ค่ะพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้ว
พร้อมไหมเราเอาพร้อมไหม
โอเคนะคะงั้นเราไปกันเลย
ลุยกันเลย
ไปกันเลยค่ะโอ้ก็คือทุกคนคะนี่นะคะเป็นแบบการขี่
ไปกันกันกันข้ามมาข้ามมา
เอ ที วี นะคะที่แบบลุยสุดแล้วนะคะทุกคน
ใช่บอกเลยว่าครั้งนี้ของจริง
เป็นไปได้ไงคะทุกคน
ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาจุดพักกันก่อนนะครับผมเป็นไงโฟกัสมันไหม
โคตรมัน
โอเคแล้วก็กีกันเกือบทั้งทางเลยนะครับก็สนุกสนุกไหมลุยอย่างนี้ชอบไหม
ชอบมากนะคะทุกคน
โอเคเพื่อนๆก็น่าจะเห็นภาพบรรยากาศนะครับว่าสนุกขนาดไหนนะถ้าใครสนใจนะครับผมมาตามที่ผมมาให้เลย
ค่ะ สนุกมาก
บอกเลยว่าสนุกมากถามความรู้สึกคนอื่นต่อดีกว่าครับทุกคนเอาไปไปไป
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เดี๋ยวมา
ไปถามพี่พิการก่อนแล้วกัน
ถามพี่มิวพี่การก่อนเลยเป็นไงบ้างครับพี่
พี่พิการรู้สึกยังไงบ้างคะอยากได้จากพี่การก่อนเลยเนี่ย
อ่าพี่การครับ
เจ็บนิ้วโป้งมาก
เพราะว่าเวลาเรากดเราต้องกดตลอดใช่ไหมเร่งเครื่องอ่าแล้ว
ใช่ใช่เราต้องกดตลอดใช่แล้วต้องกดแบบ
แล้วพี่ฟิล์มนะคะ
โอ้สนุกมากนะข้างหลังตัวแบบ
อืม
ตัวโยกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมี
ตัวโยกอ่ะ อุปอุปสรรคแรกของพี่กลางคืออะไรตอนนั้นคือที่เนินสูงๆอะฮะ
อ๋อ มัน มันเหมือนกับว่ามันเร่งค้างไว้เลยค่ะ แล้วพี่เขาก็เลยบอกว่าพี่ staff เขาบอกว่าให้กดกดแล้วก็เร่งขึ้นไป
อืม
ใช่ ถึงจะขึ้นมาได้
ไม่เกี่ยวกับคุณข้างหลังน้ำหนักเลย
เกี่ยวกับ
อาจจะมีส่วน
ไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยว
อ่ะเดี๋ยวถามพี่ต่ายมากดีกว่าพี่ต่ายครับ
สนุกมากเลยครับ
ครับ
adventure จริงๆอันนี้
นี่เป็นการลุย
แล้วนี่นะคะ พ่อพ่อกับแม่เป็นไงบ้างคะ
โอ้ย
คุณแม่
ก็สำหรับใครที่สนใจด้านแบบว่าผจญภัยอะไรอย่างงี้นะสำหรับที่นี่นะ ราคาเท่านี้กับเอ่อแลกกับเส้นทางแบบนี้นะครับ รับรองว่าคุ้มแน่นอน
แล้วก็แม่รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่าตัวเองน้ำหนักลดลงไปนะโยกโยก
ดีมากเลย
การ burn burn ไขมันถามพี่ๆที่นำเรามาที่นี่กันดีกว่านะครับพี่สองคนเลยให้ให้พี่แบบแนะนำตัวกันนิดนึงว่าพี่ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแพรค่ะ
ครับผมครับพี่ครับ
สวัสดีครับ ชื่อเขตครับ
แล้วพี่ขับตั้งแต่แบบตอนไหนครับรู้สึกแบบขับกันเซียนมากเลยครับพี่เริ่มขับกัน
สองปีได้แล้ว
โอ้สองปีสองปีนี่แล้วพี่ขับกี่ปีครับ
ประมาณเท่ากันนะครับสองปี
อืม
แต่พี่เขาขับโหดมากเลย
ครับส่วนใหญ่พี่ผู้ชายเป็นแบบสกรีนทางเนาะใช่ไหมฮะหรือว่าคอยช่วยเหลือ
คอยช่วยเหลือ
อ๋อ support ทางทาง
ปกติแบบมีแบบเหตุอะไรอย่างงี้ไหมครับ
มีค่ะ มีทุกรอบ
อ๋อแต่ว่าเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าพี่เขาเนี่ยสองคนคอยดูแลนะครับผมทุกคน
พร้อมไหมครับทุกคน
ไม่พร้อม
กันไม่พร้อม
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปกันเลยพร้อมไหมครับทุกคนพร้อมครับเดี๋ยวพี่มดพี่มดเราบอกว่าสูงมากเขาบอกอย่างนี้นะครับ
นะคะบอกว่าสูงมากแล้วไม่รู้ว่าสูงจริงหรือเปล่าใช่ไหมคะพี่ใช่แล้วเดี๋ยวคุณแม่จะกอดไว้แน่ๆนะคะไปกันค่ะพี่สูงจริงพี่พี่
พร้อมไหมพร้อมไหม และตอนนี้นะครับทุกคนเราก็กลับมาถึงกันจุดเริ่มต้นของเรา นะครับผมก็คือบอกเลยนะครับว่าทางเนี่ย adventure จริงๆนะครับผมถ้าใครสนใจนะต้องบอกอีกทีครับผม Ride to เอ ที วี Adventure นะครับอย่าลืมมากันนะครับทุกคนแล้วก็
คือบอกเลยนะคะที่นี่
แล้วก็มันสนุกใช่ บอกเลยครับว่าปลดล็อก skill นิ้วทองนะครับเพราะว่ากดแบบแบบปวดนิ้วอะแต่ว่ายังอยาก
ใครอยากโปรใช่ไหม
บอกนะถ้าเกิดไปรอบสองนี่อยากไปอีกนะครับผมสนุกมากๆจริงๆนะครับก็พ่อชวนมาท้าทายมากทุกคนแบบว่า
ผมไม่คิดว่าจะขนาดนี้เนี่ย
ครับ
อือหือ โฟกัสชอบไหมครับ
เนี่ยขนาดนั่งยังเหนื่อยเลยค่ะทุกคน
ชอบไหมโฟกัส
นั่งทีนึงก็
โฟกัสชอบไหม
โคตรโคตรมันอ่ะ เฮ้ยแม่
โอเคใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
อ่าถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็มาได้นะครับผมพูดอีกทีนะครับว่า Drive to เอ ที วี Adventure นะครับผมแล้วก็กดติดตามทางแฟนเพจเขานะครับแล้วก็กดซับช่องผมนะครับผมแล้ววันนี้เรามีปาร์ตี้ต่อครับทุกคน
ไป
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 เย้
เอ้า เย้